วัดคูเดื่อ ศิลปินมักม่วน ครับเสียนอยู่ข้างหน้าก็คืออุโบสถของวัดนะครับเนาะ แล้วก็รูปปั้น <laughs> อันนี้ก็รูปปั้น การไถนาแบบโบราณเนาะครับเนาะใส่ควายไถนาเนาะครับ อันนี้ก็ รูปปั้น ตำเข่าเนาะครับเนาะฟัดเข่า แล้วก็ วิธีหาปลาของ ชาวโบราณของเรานะครับเนาะ โดยเฉพาะ รูปปั้นต้นเทียน อันนี้อยู่ใน เรือพญาหงส์พญาครุฑสวยงามนะสีทองเหลืองอลามครับ ที่ผ่านมานี่ เห็นอันนี้แหละครับ สวยงามสะดุดตาก็เลยจอดรถ นะครับเนาะลงมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง <laughs> คุณแม่ศิลปินมักม่วน <laughs> ครับอันนี้ก็รูปปั้น ดีดพิณเป่าแคนตีกลองนะครับเนาะก็มีสาวๆร่ำ คุณแม่ศิลปินมักม่วนบ่ไปไสล่ะครับ เห็นของสวยๆงามๆ <laughs> เอ้ยเนาะลูบๆคล้ำๆ <laughs> มันสอดมันว่า <laughs> มันสอดปั่น ทั้งปั่นทั้งแกะได้สวยงามนะครับเนาะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองอุบลล่ะครับต้นเทียนงาม <laughs> อันนี้ต้นเทียนนี่ก็อยู่ในเรือเรือหงส์นะครับเนาะ สวยงามบ่แพ้กัน ครับ ก็มีพระพุทธสถานของวัดเนาะครับเนาะตั้งอยู่กลางน้ำ กลางบ่อน้ำล่ะครับ ศิลปินมักม่วนกันลงไปเบิ่งล่ะครับมีหยังอยู่ทางใน ครับ ก็มีพระพุทธรูปนะครับเนาะ ตั้งไว้ให้คนได้กราบไหว้ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม อันนี้ก็คือหอระฆังครับของวัดสวยงามครับ สองชั้นข้างบนก็เป็น หอระฆังนะครับเนาะข้างล่างก็เป็นกลองเพล ครับ นี่แหละครับ สิ่งสำคัญพระอุโบสถนี่อยู่ชั้นสองครับ ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่สูงๆหมดแล้วครับคุณแม่ศิลปินมักม่วนก็ ขึ้นไปพิสูจน์แล้วครับ <laughs> สูงขนาดใดก็ขึ้นแล้วครับ <laughs> ครับบนชั้นสองนี่ก็มีวิวสวยๆแหละครับก็เอามาฝากพี่น้องนะครับ มื้อนี้ศิลปินมักม่วนเอาของเล็กๆน้อยๆมาฝากแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ